เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็คือวันนี้ประมาณช่วง4 โมงกว่าๆนะครับระหว่างที่ผมพบปะกับทางผู้สนับสนุนนะครับซึ่งวันนี้ผมไปแจกลายเซ็นในงานหนังสือที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ <coughs> ช่วงระหว่างที่แจกลายเซ็นแล้วก็พบปะกับผู้สนับสนุนก็ประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับผมก็รู้สึกว่าอยู่ๆก็มี คนมาล็อกคอนะครับคนมาล็อกคอแล้วก็ <coughs> ที่แรกก็หายใจไม่ออกนะครับก็พยายามเอามือเนี่ยดันออกไป นะครับพอคนใกล้ตัวเห็นว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นจึง จับเอาคุณเคร้อยล้านเนี่ยแยกออกไป นะครับดังนั้น มันก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายอยู่แป๊บหนึ่งนะครับซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากในช่วงที่ระหว่างที่ถูกล็อกคอเนี่ยก็น่าจะรวมประมาณไม่ถึงนาทีดีนะครับคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากพอโดนล็อกคอปุ๊บผมก็พยายามจะหายใจเนาะแต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนที่อยู่ในบูธ หนังสือนะครับก็มาพยายามแยกออกพอแยกออกเสร็จปุ๊บนะครับก็จับตัวคุณเคร้อยล้านลงกับพื้นนะครับแล้วก็มีการเรียกเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวคุณเคร้อยล้านออกไปซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นน่าจะใช้เวลาสักประมาณถ้าผมเข้าใจไม่ผิด 2-3 นาทีคือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็จบขึ้นเร็วมากนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปัญหาคือระหว่างที่ตอนคุณเคร้อยล้านมาล็อกคอเนี่ยนะครับก็มีการตะโกนดังๆว่า ผมมีระเบิดนะผมมีระเบิดนะ จนทำให้คนที่อยู่ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ยเกิดความสับสนโอลหม่านทุกคนก็กลัวหมดอย่าลืมว่าเราเพิ่งเกิดเหตุการณ์หนองบัวลำพูมา ไม่นานดีนะครับดังนั้นพอมีคนบอกว่าเกิดมีคนจะวางระเบิดปากต่อปากทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ผมเองไม่ได้เห็นด้วยตานะครับเพราะว่ายืนอยู่ที่บูธแต่ฟังจากคนจัดงานเนี่ยเกิดคนที่สับสนวุ่นวายแล้วก็พยายามทยอยกันวิ่งกรูกันออกไปหาทางออกซึ่งหลายคนก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์แต่ว่าพอเห็นคนวิ่งก็วิ่งตามก็เลยเกิดความสับสนโอลหม่านในงานขึ้น นั่นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
รอยแผลที่แก้มนี่ยังเจ็บอยู่ไหมครับที่แดง
ก็นิดหน่อยฮะ
ๆอันนี้คือรอยที่ได้มาจากตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มีที่แก้มแล้วก็ที่คอครับ
ที่คอฮะที่คอ
ล็อกคออย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ได้มีการต่อยอะไร
ล็อกคออย่างเดียว อ๋อไม่มีฮะไม่มีการต่อย
ไม่ได้โดนต่อย
ไม่ได้โดนต่อยฮะ
ยืนยันว่าแค่ล็อกคอแล้วก็
ก็คือมันชุลมุนมากอะเนาะพอล็อกคอผมเสร็จเนี่ยผมก็พยายามที่จะหายใจเพื่อพยายามเอามือที่จะไปดัน
อืม
แขนที่ล็อกคอออกแล้วระหว่างนั้นมันก็บิดไปบิดมานะครับบิดไปบิดมาก็ทำให้น่าจะตรงนี้โดนเสียดสีแล้วก็โดนกดที่คออะไรประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ